ขอเจริญพรหลายคนบอกว่าไม่ชอบคนนิสัยเยอะ แล้วก็มักจะติดปากกันว่า อย่าเยอะอย่าเยอะ นะถ้าเยอะ เดี๋ยวจะต้องอยู่คนเดียว นี่ก็บอกเหมือนกันบอกว่าอย่าเยอะอย่าเยอะเนี่ยพอเยอะแล้วสภาพก็เป็นแบบนี้เห็นไหมแชมป์ เยอะแล้วเป็นแบบนี้ ท่านทั้งหลาย เมื่อเราเห็นคนอ้วนเรารู้เลยว่า อย่างน้องแชมป์เนี่ยเบาหวานไขมันความดันซึ่งเป็นโรคที่เราเชื่อว่าเขาจะมาเป็นเซตแล้วก็จะแก้ไขยากมาก ฉะนั้นอะไรที่เยอะๆไม่ดี ทั้งอาหารเยอะไม่ดี อารมณ์เยอะๆคือเป็นคนจุกจิกอะไรนิดอะไรหน่อยก็จุกจิกจุกจิกสุดท้ายก็จะมาอาการเดียวกันก็คือเบาหวานไขมันของสภาวะอารมณ์ทางจิตที่เรียกว่า เป็นโรคติดต่อทางใจ แล้วเมื่อเยอะมากเข้าสุดท้ายก็จะกลายเป็นแก้ยากเหมือนโรคภัยไข้เจ็บก็จะแก้ยาก ดังนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เยอะอยู่กับอนัตตาอยู่กับการไม่ถือเนื้อถือตัวมากเกินไปอะไรก็อโหสิอะไรก็ให้อภัย น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าด้วยการที่ นะเราไม่ถือเนื้อถือตัวมากเกินไป ใช้ชีวิตแบบไม่มีตัวตนคาถาหายตัวอนัตตาอย่าเยอะ